Honda Control V 2026 ใหม่ล่าสุดกลับมาพร้อมดีไซน์ที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดรถ SUV ที่ครองใจคนไทยมานานหลายปี ตอนนี้ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ให้ดูหรูหราสปอร์ตและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมจุดเด่นของรุ่นนี้คือความสมดุลระหว่างความสบายความแรง และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ Honda Control V 2026 จะสะกดทุกสายตากระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ทรงหกเหลี่ยม พร้อมลายเส้นโครเมียมหรูหราไฟหน้าเลดแบบเต็มระบบที่คมชัด และให้แสงสว่างสวยงามเส้นไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบที่ยาวต่อเนื่อง รับกับกระจังหน้าอย่างลงตัวกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ เพิ่มความสปอร์ตด้วยช่องลม และกรอบโครเมียมเงาตัวถังมีเส้นสายคม เข้มและมีมิติที่ดูแข็งแรงแต่นุ่มนวลในเวลาเดียวกัน เมื่อมองด้านข้าง Honda Control V ใหม่ ดูหรู และมั่นคง ด้วยล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมเส้นหลังคาลาดลงเล็กน้อย ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความอเนกประสงค์ไว้ครบด้านท้ายรถก็ถูกออกแบบใหม่หมดไฟท้ายเลดทรงตัว L กลับหัวที่เป็นเอกลักษณ์ของ Control V รุ่นใหม่ ช่วยให้ดูโดดเด่นในเวลากลางคืนอย่างมากประตูท้ายไฟฟ้ามา พร้อมระบบแฮนด์ฟรีเพียงแค่แตะใต้กันชนท้ายก็เปิดปิดได้อย่างสะดวก เปิดประตูเข้ามาภายในจะพบกับห้องโดยสาร ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และอบอุ่นแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้วัสดุนุ่มมือและเส้นตกแต่งสีเงินหรือไม้ขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะนั่งปรับใหม่ ให้รับกับสรีระได้ดีเยี่ยมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า และมีระบบระบายอากาศพื้นที่ด้านหลังให้ความกว้างและโปร่งมากขึ้น นั่งสบายได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กเหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล หน้าจอกลางขนาด 10.2 นิ้วแบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Bose 12 ลำโพงให้เสียงคมชัด รอบทิศทางด้านหน้าผู้ขับขี่มีหน้าจอแสดงข้อมูลแบบดิจิทัล ขนาด 10.2 นิ้ว ที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามโหมดการขับระบบชาร์จไร้สาย และช่อง USB-C ถูกติดตั้งไว้รอบคันเพื่อความสะดวกของผู้โดยสารทุกคน สำหรับห้องโดยสารของ Honda Control V 2026 ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระ 3 โซนให้ความเย็นทั่วถึงทั้งแถวหน้าและแถวหลังและยังมีรุ่นที่เป็นแบบ 7 ที่นั่งให้เลือกด้วยเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่ที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวาง สามารถพับเบาะหลังลงได้แบบเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่ขนของได้อย่างเต็มที่ ในด้านสมรรถนะ Honda Control V 2026 จะมาพร้อมขุมพลังหลัก 2 แบบคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ CVT ที่ปรับจูนใหม่ ให้ตอบสนองได้ไวขึ้นและอีกหนึ่งรุ่นที่โดดเด่นคือรุ่นไฮบริด e:HEV ใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 204 แรงม้าจุดเด่นคืออัตราเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง พร้อมความประหยัดน้ำมันสูงสุดกว่า 22 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะทั้งขับในเมือง และเดินทางไกล Honda ยังพัฒนาระบบกันสะเทือนใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงมากขึ้นระบบพวงมาลัยไฟฟ้าตอบสนองไวและควบคุมง่าย ช่วยให้ขับในเมือง หรือถนนต่างจังหวัดได้อย่างมั่นใจ Control V 2026 ยังมีโหมดการขับให้เลือกหลากหลายเช่น Normal Sport และ Econ เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับของแต่ละคน ในด้านความปลอดภัย Honda Control V 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุด ที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงไว้ครบ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในชาร์จ